อันนี้เป็นเตาไฟย่างปลาค่ะ สมัยนี้บ่เคยมีแล้ว
อยากน้ำอายเห็นว่าบาน
เฮ้ยบ่ยากบ่ยาก
เด้อเจ้าของไห้ บ้านไผบ้านมันเด้อ
เบิ่ง
ไปหาก้อนอีปูดอก
มา มา มากล
ขอเล้งอันขอเล้งน่ะพี่ตู่ดูเล้งหูนั่นว่ามันไงกบ
เอ้า
อยู่กันแท้น่ะคือไงกบเกี้ยงๆอ่ะคือหูกบอ่ะ
ตัดถากขี้ดินเสียกบ
นั่นแม่อยู่กัน
ตัวชอบอย่า
ไงกบคัก
ปล่อยมันเป็น
ปล่อย
ปล่อยไม่ได้ยังไข่ก็ได้
กูปล่อยมันเนาะ
มันเข้าไงอ่ะ
เออ
มันนั่นล่ะมันค่อยมัน แล้วเกิดมาเป็นอาหาร
มาซุมแซวกันค่ะ มาซุมแซว อันนี้เป็นเตา
ถึงเลยพี่
ฟืนสมัยเก่า เตาฟืนสมัยเก่า
บ่ทันติดแป๊วปลามาปลาใส่เกลือ
ที่เพิ่นเฮ็ดถาดจังซั่นน่ะ เพิ่นก็สิเลียนแบบมาจากสังกะสีนี่แม่นบ่ ที่ถาดย่างอ่ะ ถาดย่างเด้นั่นมาลี
เขาเลียนแบบว่าสักจากสังกะสีเฮานี่แหละ
จ้า เพราะว่าเพิ่นเอาสังกะสีคลุม
มา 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 ลงมือก่อนเลย
อันนี้ผู้พันเด้อนี่ ผู้พันมาดังไฟ
ผู้พัน
ฮะ
อันนั้นผู้พันเนี่ย ตรงนี้ผู้สูบ
ดังไฟลงป่าแม่นบ่ค่ะ อันใด อันใดโหดโหด
ร้อยติ
บ่ต้องเอาขี้ออกกันวะ
บ่ บ่ บ่
ฆ่ามันแน่
เฮ็ดมันแน่ เดี๋ยวมันสิโดดไปพุ่นเด้ เดี๋ยวแล่นน้ำคุบเด้
ใจซ้อนตู่มันถือเกลือมันก็เลี้ยงแล้ว
โอ้ อยากได้รุ่นนี้นะเนี่ย
จ้า ลงไหม
ข้างใน
ลงไหม เพราะว่าสิเอาฝากไปฝากแม่เว้ย ลงไหมพี่ เอาไปฝากแม่นำ
ลงอีก สิลงอีกอยู่นี่
เออ กินข้าวก่อนค่ะ
บ่ได้อ้อยบ่ขึ้นได้เลย
แดกเขามาไง
แฮปปี้เด้นั่น น้องแฮปปี้
ได้ไข่
ปลาเมื่อแล้วว่าสิว่า
หาหมกใหญ่เลย บ่ยังที่ยานเลย
เออ
สบายเลย
เออ
น้องแฮปปี้
มาหมกลาบ
เดี๋ยวมาอีก ปลานิ่นปลาหยังมาเฮ็ดให้มัน ให้ผู้
ดังไฟ
ตายเขาจะอิจฉาพุ่นน่ะ
ดังไฟ ดังไฟ
อ๋อ มาถ่ายทางด้านนี้ เห็นไฟอ่ะ มาถ่ายด้านนี้เห็น
ค่ะ ถ่ายได้ ชม <laughs> โอ้ สวย สวย สวย
ให้ผู้ตายเขาอิจฉาคือเรื่อง ผู้ใดยากก็ยากไป ซุมยากก็ ผู้ใดสิสร้างโลกก็สร้างไว้
ค่ะ
เฮาก็มาหาอยู่หากินจังซี่แหละ หาหัว
อุ้ย พี่น้องเคยเห็นบ่